สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนจ้า มาพบพ้อกับน้องตูนคือเก่าอีกแล้วเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้น้องตูนกะมีเรื่องจะมาเล่าสู่พ่อแม่พี่น้องเฮาฟังเนาะจ้าเนาะ กะบ่มีเรื่องหยังนอกจากกะเรื่องแบบว่า เล่าชีวิตน้องตูนเนาะจ้าเนาะ เมื่อก่อน คราวเมื่อก่อนเนาะจ้า ที่อยู่ลาวเฮาเนาะจ้าเนาะ ตอนทั้งอยู่บ้านยังบ่ทันได้ขึ้นมาเฮ็ดงานอยู่ไทยเนาะจ้าเนาะ ความลำบากเนาะจ้าเนาะ ว่าเป็นหยังจั่งออกมาเว้าคลิปนี้เนาะจ้าเนาะ ที่ออกมาเว้าคลิปนี้ก็ย้อนว่าอากาศมันร้อนพี่น้องจ้า <laughs> อากาศร้อน ก็ได้เฮ็ดให้คิดฮอด คิดถึงความหลังเนาะจ้ะเนาะ หรือว่าคราวตะกี้เนาะจ้ะ ที่อยู่บ้านอยู่ลาวนี่จ้ะเนาะ ความลำบากนะจ้ะพี่น้องจ้ะ มันร้อนเนาะจ้ะ น้องตูนสิบอกว่าเมื่อก่อนเนาะจ้ะ ความลำบากตอนน้องตูนยังบ่ทันได้ขึ้นมาเนาะจ้ะเนาะ อันนี้น้องตูนจะมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังเนาะจ้ะเนาะ เป็นหยังจึงยอมจากพ่อจากแม่จากเอื้อยจากน้อง จากคนที่เฮาฮัก มาอยู่พี้เนาะจ้ะเนาะ จนได้ดีว่าซั่นซะพี่น้องจ้ะ ส่ำได้ดีแหละ มีครอบมีครัวทั้งพี้น้องตูนเนาะจ้ะเนาะ มีลูก มีสามีทั้งพี้ มีแฟนทั้งพี้ คนไทยเฮาเนาะจ้ะเนาะ กะเฮาก็พ้อคนที่ดีเนาะจ้ะเนาะ คือแฟนน้องตูนเพิ่นก็ดีเนาะจ้ะ ก็บ่อีหยังมากมายเนาะจ้ะเนาะ ก็เป็นคนดี น้องตูนสิบอกว่า เป็นหยังจึงได้จากมาเนาะจ้ะเนาะ ก็ย้อนความลำบากพี่น้องจ้ะ ลำบาก ลำบาก พัดลมสิพัดก็บ่มี จากความเมื่อก่อนนี่ร้อน ใช้ตั้งแต่มือ บ่มือก็กะลาดพี่น้องจ้ะ กะลาด กล่องเฮาอะ คันซั้นก็ปึ้ม ปึ้มหรือว่าดินสอเนาะจ้ะเนาะ ใช้พัด พัด พัดให้มันเย็นจ้ะพี่น้องจ้ะ ให้มันเย็น พัด ความลำบากก็คิดเบิ่งว่าพี่น้องจ้ะ มุ้งสิกางก็บ่มี กะเทินว่า พัดลมก็บ่มี พัดลมมีอันหนึ่งเห ก็แบ่งกันเนาะจ้ะเนาะ ผิดกันพี่น้องหลายคน สี่คนเนาะจ้ะเนาะ สามสี่คนกับต่างคนกับอีโต คือน้องตูนนี่เป็นเอื้อยคนใหญ่เนาะจ้ะเนาะ เป็นคนโต สิยอมเสียสละให้น้องทุกอย่าง เสียสละให้ ตั้งแต่พัดลม ตั้งแต่เกิบ รองเท้า รองเท้าที่ใส่เนาะจ้ะเนาะ รองเท้าที่น้องตูนใส่คือกันเนาะจ้ะ ยอมเสียสละให้เอื้อย ให้น้องเนาะจ้ะเนาะ มีรองเท้าอยู่คู่เดียวเนาะจ้ะ กะถอดให้น้องชายใส่เนาะจ้ะเนาะ ถึงรองเท้าคู่นั้นมันสิขาดแล้วขาด ขาดแล้วขาด จนว่าเฮาเอาเสือกมาสนเข้าเอาพุ้นน่ะพี่น้องจ้ะ อันนี้เรื่องจริงเลยจ้ะพี่น้อง น้องตูนเนี่ย เอาเสือกมาต่อเอากับรองเท้าพุ้นน่ะจ้ะ ปานนั้น เฮาก็ยังรู้จักแบ่งปันกันเอื้อยน้องกันเนาะจ้ะเนาะ ให้ยอม ย่างขาเปล่าเนาะจ้ะเนาะ ย่างเท้าเปล่านี่ไปเมือนา น้องตูนนี่จ้ะ ไปไฮ่ไปนา บ่มีเกิบใส่เนาะจ้ะเนาะน้องได้ใส่ไปตื่นแต่เช้า ไปก่อนพ่อก่อนแม่เนาะจ้ะเนาะ ยามนี่แหละจ้ะพี่น้องจ้ะยามลงนาเนาะจ้ะ ฟ้าวไปก่อนแม่เนาะจ้ะแม่นี่นึ่งข้าวไปทีหลังเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นเป็นแม่เนาะจ้ะเนาะน้องตูนนี่ไปก่อนไปตั้งแต่ตี 5เกือบ6 โมงตั้งแต่แนมเห็นหุ่งนี่ เห็นแบบว่าเห็นแน่บ่เห็นแน่นะจ้ะพี่น้องจ้ะเห็นลางๆเฮาเนาะประมาณตี 5กว่าๆนะจ้ะพี่น้องจ้ะ ไปลกกาถาเพิ่นเนาะจ้ะไปลกกาถาไปกับน้องนี่โอ้ยตะกี้เนาะข้าวตะกี้ น้องตูนเองก็บ่แม่นว่าสิใหญ่จนหูจักความไปเบิดทุกอย่างเนาะจ้ะเนาะบางเทื่อก็บ่ยอมน้องเนาะจ้ะเนาะเฮาเป็นเอื้อยก็บ่เคยอยากยอมเพิ่นบางเทื่อเนาะจ้ะ อันนี้เว้าความจริงน้องก็บ่ยอมเฮาจังซี่นะจ้ะ ให้คิดเบิ่งพี่น้องจ้ะไปกับผิดกันได้บางเทื่อกับน้องนะน้องชายน้องตูนเนาะจ้ะเนาะผู้ติดกันเลยนะ ผู้ขึ้นมานำ แต่พอแต่ว่า น้องตูนน่ะ ได้ใหญ่ขึ้นเนาะก็ได้ไปเฮ็ดงานก่อนสิมาเมืองไทยก็ได้ไปเฮ็ดงานอยู่ลาวเฮานี่จ้ะพี่น้องจ้ะแล้วไปรับจ้างหลายหม้องหลายบ่อนหลายแจคือกันเด้จ้ะพี่น้องบ่แม่นว่าน้องตูนใหญ่มาแล้วก็มาอยู่ไทยเลยเด้จ้ะบ่แม่นเด้จ้ะน้องตูนไปรับจ้างเฮ็ดงานบ้านอยู่ปากเซเฮาเลี้ยงน้องเนาะจ้ะเนาะเลี้ยงน้อง น้องประมาณ7 เดือนหรือ8 เดือนจ้ะพี่น้องจ้ะเงินเดือนก็บ่ได้หลายเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะเงินเดือนเดือนละ400,000 กีบ400,000 กีบเมื่อก่อนเนาะจ้ะเนาะ400,000 กีบเงินเดือนลูกจ้างเป็นเงินไทยเฮาตอนนี้ก็อยู่แค่ถ้าตีเป็นเงินซุมื้อเนี่ยก็อยู่แค่1,300 1,400เอง1,500เนาะจ้ะเนาะก็ถือว่าหลายๆเนาะจ้ะ น้องตูนไปอยู่นำเพิ่นได้อยู่2 เดือนเนาะจ้ะน้องตูนก็ออกเนาะจ้ะบ่ได้อยู่ย้อนหยังย้อนว่าน้องตูนขึ้นฮอดบ้านน้องตูนไห้เลยจ้ะพี่น้องจ้ะไห้ไห้ไห้อยากกลับมาอยู่นำพ่อนำแม่คืนไห้บ่ไปบ่ไปเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวบัดนี้ไผจ้างไปไสก็บ่ไปบ่อยากจากครอบครัวไปบ่อยากจากด้วยความที่ว่าอยากเงินก็อยากได้ยังเป็นเด็กน้อยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แม่ก็คิดฮอดจังซี่นะพ่อก็คิดฮอดเนาะจ้ะเนาะ ทีนี้ น้องตูนเองก็ มาบ้านเนาะจ้ะมาบ้าน พอมาบ้านทีมันก็สิมีบุญเดือนสามน้องตูนเองก็บ่ค่อยมีเงินใช้เนาะจ้ะเนาะพ่อแม่ก็บ่มีเงินอยากได้เสื้อผ้าอยากได้รองเท้าใส่งามๆเนาะจ้ะเนาะ ก็บ่มีเงินจังซี่นะจ้ะพี่น้องจ้ะ กลับไปเลยไป ไปรับจ้าง ช่วงนั้นหันบ่แม่นเดือนสามหรอก สงกรานต์สงกรานต์สงกรานต์นานี่แหละพี่น้องจ้ะสมัยเมื่อก่อนนี่สิมีบักจองขายบ้านน้องตูนไปเก็บบักจองบักจองสิสุกก่อนหน้าสงกรานต์เฮาเนาะหน้าปีใหม่เฮานี่สงกรานต์นี่จ้ะพี่น้องจ้ะมันสิสุกก่อนทุกปีเลยเด้จ้ะ แต่ซุมื้อนี่มีแต่สิสุกหลังเนาะจ้ะเนาะสุกหลัง หมักจองก็อยู่ในป่าขายกิโลหนึ่ง50,000 กีบกิโลละ200กิโลไทยเนาะจ้ะก็ไปนอนป่ากลางเต็นท์นอนบ่ได้นอนแต่น้องตูนหรอกจ้ะพี่น้องจ้ะก็ไปนำกันนั่นแหละจ้ะ คนในบ้านเนาะจ้ะเนาะก็ไปนำเพิ่นพี่น้องป้าลูกน้าอาจังซี่ล่ะไปนำกันเอาเต็นท์เอาหยังไปนอนอยู่เนาะจ้ะเนาะกินข้าวป่า หนึ่งข้าวถือหม้อหนึ่งหม้อน้ำนี่แหละจ้ะไปนึ่งเอาในป่าเนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็ย้ายหม้องเรื่อยๆพุ่นแหละ4 มื้อ 5 มื้อ 4-5 คืนจะได้ออกมาทีนึงเก็บบักจองหลายๆมาสะสมขายเอาเงินก่อนเนาะพอได้ดินสงกรานต์ พอได้ซื้อเสื้อผ้าซื้อเกิบซื้อรองเท้าเนาะจ้ะเนาะแต่น้องตูนเองก็ได้มากก็บ่เคยได้ซื้อหรอกจ้ะส่วนหลายก็มีแต่ให้แม่ให้พ่อช่วยเหลือครอบครัวเนาะจ้ะเพราะว่าครอบครัวน้องตูนนี่ลำบากอีหลีตอนเมื่อก่อนแล้วน้องตูนก็เป็นคนที่ลูกผู้ใหญ่แล้วก็ไปรับจ้างเฮ็ดทุกอย่างพี่น้องจ้ะเฮ็ดทุกอย่างเพิ่นว่าแต่เขาจ้างจ้างหยังนี่ไปเบิดน้องตูนน่ะบ่เคยว่าบ่ไปเลยจ้ะพี่น้องจ้ะไปเฮ็ดทุกอย่าง กระซ้ำน้องตูนสิมีมื้อนี้แล้วมื้อนี้นะเนาะจ้ะเนาะแล้วคนที่บ่ฮู้เนาะจ้ะมาบอกว่า น้องตูนได้คนรวยน้องตูนได้แฟนเลี้ยงอิหยังจังซี่นะเนาะจ้ะเนาะหลายคนเนาะจ้ะเนาะและจดทะเบียนกับแฟนคนไทยแฟนเขามีเงินระวังถือคนลาวหลอกอิหยังน้องตูนสิบอกว่ากว่าน้องตูนสิมาฮอดจุดนี้นี่พี่น้องฮู้บ่น้องตูนมาเฮ็ดงานเมืองไทยว่าน้องตูนผ่านหยังมาแน่น้องตูนเริ่มได้เงินเดือนแค่ 2,000 บาทมาเฮ็ดงานเมืองไทยและเดือนละ 2,000 บาท ปัจจุบันนี่เงินเดือนบ่ต่ำกว่า 9,000 พี่น้องคิดเบิ่งว่ามันจักปีแล้วอ้าวน้องตูนมาน่ะจ้ะมัน10ปลายปีเลยเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะน้องตูนมาน่ะก็คิดเบิ่ง แล้วสิบ่ใน10ปลายปีที่น้องตูนมาเหยียบเมืองไทยเนี่ยกาว่าน้องตูนมาเอาแค่ความม่วนความเฮฮากับหมู่กับกองบ่สร้างสรรค์เฮฮาปาร์ตี้บ่คิดว่าน้องตูนอยากสร้างครอบครัว น้องตูนอยากมี ใส่ครอบครัวอยากได้อยากดีใส่ครอบครัวเลยบ่แม่นบ่พี่น้องจ๋าทุกคนก็อยากได้น้องตูนถึงมาดิ้นรนมา ผ่านความลำบากมาหลายอย่าง หลายอย่างอีหลีหลายหม่องผ่านทุกอย่างมาเฮ็ดเป็นเบิดทุกอย่างบ่มีคำว่าเฮ็ดบ่เป็นน้องตูนเฮ็ดเป็นเบิดเนาะจ้าพี่น้องจ๋าก็ญ้อนความลำบาก ลำบากแฮง เฮาจังมาเนาะจ้ะเนาะ อยากให้ ทุกคนก็เข้าใจเนาะจ้ะเนาะว่า ทุกคนที่มาเนี่ยก็ญ้อนความอยากได้อยากดีใส่ครอบครัว ยอมลำบากเนาะจ้ะเนาะเพื่อหยังอยากให้คนในบ้านเฮา สบายเนาะจ้ะเนาะ สบายในวันข้างหน้าแบบนี้พี่น้องก็น่าจะเข้าใจเนาะจ้ะ ยอมลำบากมื้อนี้แต่มื้อข้างหน้าเฮาอาจจะสบายก็ได้เนาะจ้ะนั่นแหละ ทุกคนน่ะน่าสิฮู้เนาะจ้ะเนาะคือน้องตูนนี่น้องตูนบอกเลยว่า ลำบากอีหลีเมื่อก่อนนี่ฮ้อนฮ้อนพี่น้องจ้าฮ้อนอีหลีแล้วพัดลมสิพัดก็ยังบ่มีเลยจ้ะพี่น้องใส่ กล่องกระดาษนี่พัดเอาพี่น้องจ้าจังซี่แหละพัดเอาพี่น้อง พัดอีหลีพัดอีหลอได้น้องตูนน่ะจ้ะ พัดเอาน่ะ ให้เย็นเนาะจ้ะเนาะ บ่มีพัดลมใช้บ่ฮู้จักคำว่าพัดลม สมัยเมื่อก่อนเพราะว่าบ่มีเงินซื้อบ่เคยมีพัดลมในเฮือน ไผฮ้อนเนี่ยก็มีตั้งแต่พัดเอามือพัดเอา จนหลับจ้ะพี่น้องจ้าหลับบางเทื่อน่ะมือถอดเสื้อผ้าก็มีพี่น้องมันฮ้อนหลายแหมน้องตูนเคยเด้จ้ะฮ้อนหลายแล้วมือถอด <laughs> นอนกับอาเนาะจ้ะเนาะนอนกับอาแล้วมือถอด <laughs> เสื้อผ้า ลุงตูงนั่ง <laughs> อาตกใจว่าเป็นอีหยังเพิ่นว่าห่วยนอนน่ะมือก็เลยว่าฮ้อนหลายเนาะไผสิบางเทื่อก็ตื่นมาอาบน้ำแล้วกลางคืนก็มีจังซี่นะจ้ะ ก็ซ้ำสิได้พัดลมตัวหนึ่งเนาะเมื่อก่อน ลำบากแฮง เงินเมื่อก่อนนี่บ่แพง ค่าจ้างก็ถูกของก็ถูกแต่บ่มีปัญญาซื้อน้องตูนบอกเลยว่า บ่มีปัญญาซื้อพัดลม ถึงเฮาสิได้ค่าจ้างถูกก็แม่นของถูกก็แม่นแต่ค่าใช้จ่ายเฮาก็หลายคือเก่าจ้ะเชิงของมันสิถูกก็แม่นอยู่แต่การกินการอยู่เฮาเอื้อยน้องเฮากินอยู่ก็หลายคือเก่าเนาะจ้ะเนาะมันก็คือตะกี้ทุกคนก็สิฮู้นั่นแหละจ้ะเฮาไล่ค่าแรงถูกก็แม่น แต่เป็นหยังเงินเฮาจังบ่เหลือก็ย้อนว่าการกินการหยังเฮาก็กินซุมื้อเนาะจ้ะเนาะนี่แหละน้องตูนก็ออกมาเว้าเนาะจ้ะเนาะว่าให้พ่อแม่พี่น้องฟังนี่แหละจ้ะว่าความลำบากเมื่อก่อนเนาะจ้ะเนาะลำบากแฮงอีหลี ลำบากคักอีหลีเลยจ้ะพี่น้องจ้ะก็ซ้ำสิได้ฮอดมื้อนี้น้องตูนบอกเลยว่ามื้อนี้นี่ปัจจุบันเอาซุมื้อนี้ ส่ำนี้พอน้องตูนเนาะจ้ะ ได้ส่ำนี้นี่พอบ่คิดอยากได้หยังอีก แต่ในใจก็มีความคิดอยากได้นะจ้ะแต่บ่ดิ้นรนคือเมื่อก่อนเนาะจ้ะเนาะ ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าดีแล้วเนาะจ้ะ บางคนบ่ไหลซ้ำเฮาเนาะจ้ะเนาะ บางคนเนาะจ้ะ ไล่ส่ำนี้ถือว่าเก่งน้องตูนเนาะจ้ะเนาะกับครอบครัวเนาะจ้ะ คลิปนี้น้องตูนก็ออกมาเว้าประสบการณ์เนาะจ้ะเนาะความลำบากของน้องตูนเนาะจ้ะ น้องตูนก็จะขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เลยจ้ะพี่น้องจ้าฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องตูนนี่ด้วยจ้ะที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะจ้ะเด้อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องตูนนะจ้ะเด้อขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อจ้า